ยังได้ทำงานนี่นะมันสบายเลย
สวัสดีครับพี่ๆ นี่นำตะกรุด22มาให้พี่ๆได้ชมกัน นี่วันหยุดครับ แล้วลงให้พี่ๆได้ชมง่าย เผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนใจ ID ไลน์ได้เลยนะครับพี่ๆ 0843243368 ID ไลน์ 0843243368 อันนี้เป็นตะกรุดชุดจัมโบ้กลางครับปี 22 เสมาหน้าแก่ อันนี้หิ้งเดิมๆเลยนะครับลายสวยๆเลย อันนี้เชือกน้ำตาลนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจ หิ้งเดิมๆเลยสังเกตดูครับ แข็งๆเชือก ตะกรุดจัมโบ้กลางปี 22 นะครับพี่ๆตะกรุดตำนานห้อยหน้ารถนะครับคลาสสิกคลาสสิกมากเลยนะครับพี่ๆ เอาไป เลี่ยมกันน้ำแล้วก็ให้หน้ารถพี่ๆท่านไหนสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผม บริการ หาจัดส่งให้ พร้อมจัดส่งทุกวันเมื่อพี่ๆพร้อมกัน ไม่ต้องกลัวนะครับถ้าพี่ๆพร้อมผมก็พร้อม ปิดแบ่งปันให้กัน พร้อมส่งเหมือนกันครับตะกรุดทหารผมก็มีนะครับพี่ๆตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัว ปี 49 ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็ ทักไปได้ดีไลน์ ทักไปสอบถามได้นะครับ พร้อมส่งพร้อมคืนให้ได้สวยๆอย่างในรูปเลยครับถ้าทักไป ภายในช่วงนี้นะครับ เหรียญสวยอยู่นะครับตะกรุดก็สวยเชือกแข็งนะครับพี่ๆเชือกแข็งตามตำรา ตะกรุดหนาๆข้างละ3แผ่น รักษาง่ายครับห้อยหน้ารถห้อยติดตัวได้ครับไปเลี่ยมห้อยติดตัวได้พี่ๆท่านไหนสนใจ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆตะกรุดหลวงปู่แคล้วคลาดปลอดภัย เอาไปพึ่งบารมีหลวงปู่ได้ครับ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ ให้สนใจจริงๆนะครับ ผมเคยเจอให้ส่งรูปทางข้อความให้ส่งไปให้เสียตังค์แล้วไม่เอาแบบนี้ ไม่ต้องโทรมาหรอกครับ เก็บปลายทางผมก็ไม่ได้ทำนะครับพี่ๆถ้าพี่ๆพร้อมพี่ๆโอนตังค์ให้ผมเสร็จก็ประมาณส่งของประมาณ 2-3 วันก็ถึงแล้วครับ ถ้าอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มันอีกแบบหนึ่ง พี่ๆท่านไหนสนใจก็อย่าลืมครับสนใจสอบถามได้2เส้นนี้ลายสวยทั้ง2เส้นเลยนะครับพี่ๆลายสวยทั้ง2เส้นเลยครับ เป็นตะกรุด22นะครับตะกรุดจัมโบ้กลางปี 22 จุดตำนานห้อยหน้ารถ ห้อยหน้ารถบารมีแคล้วคลาดปลอดภัยครับประสบการณ์เล่ากัน ลายสวยทั้งสองเส้นเลยนะครับพี่ๆคลาสสิกทั้งสองเส้นเลยนะครับ พี่ๆที่ไหนสนใจก็ ทักไปสอบถามได้ มีแบ่งปันหมด มีแบ่งปันพี่ๆอยู่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมได้อะไรมาใหม่ๆมาผมจะลงให้ชมเรื่อยๆนะครับพี่ๆสนใจก็อย่าลืมสอบถามได้ครับ 0843243368 ครับ